ครับสวัสดีครับ ก็มีการเปิดตัว รถมอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์รุ่นใหม่นะฮะก็ ชื่อรุ่น Hydra นะ Hydra Glide นะครับ ก็เป็นรถ ย้อนยุคนะครับ ในปีช่วงปีประมาณ หนึ่งเก้า สี่แปด ถึง หนึ่งเก้าหกห้า นะครับ จะเป็นเครื่องยนต์ Panhead นะฮะ Panhead ก็มาจากลักษณะของฝา ซึ่งในช่วงปีที่แล้วก่อนหน้านี้ก็จะออกมาเป็น Electra Glide เอ่อเป็น Highway King นะครับ จะมีเบาะเป็น solo seat เบาะเดี่ยวนะครับ แล้วก็มีชิวหน้าชิวบังลมที่เป็นเป็นสีสีนะครับ เปิดมามีอยู่สองสี มีน้ำเงินกับมีสีออกชมพูนะฮะ แล้วก็มี run number ด้วย ก็ถือว่าเป็นรถ limited อีกรุ่นหนึ่งที่ ที่น่าเก็บนะครับฮาร์เลย์นะ ถ้าจะเก็บก็เก็บพวกนี้แหละนะครับ รถที่มี run number นะครับ อันนี้ ส่วน Duo Duo Glide เนี่ยก็ มีความพิเศษนะครับ มีความพิเศษมากกว่า Hydra Glide นะครับ มีโช้คหน้า telescopic นะ มีระบบเบรก นะครับ เป็นดรัมเบรกที่มีขนาดใหญ่นะครับ ที่สามารถที่จะเบรกรถได้อย่างมั่นใจ แล้วก็ครับจุดที่เห็นชัดที่สุดก็เป็นโช้คหลังนะฮะ จะเป็นโช้คคู่นะครับ ก็ทำให้นุ่มนวลขึ้น ทรงตัวได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็มีระบบ Kick Start นะครับ Only นะครับ ก็สตาร์ทด้วยเท้าเท่านั้น นะครับ ก็ทำให้ รถที่มีช่วงล่างดีก็ขี่ได้ง่ายขึ้นนะครับ เป็นก็เป็นพื้นฐานของรถทัวริง ในยุคปัจจุบันนะครับ และนี่ก็เป็น Hydra Glide นะครับในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ที่กลับมา อวดโฉมอีกครั้งหนึ่งนะ เอกลักษณ์ก็เป็นกรองอากาศนะเป็นฝาทรงกลมนะครับ เบาะก็เป็นที่นั่งเดียวนะครับ แล้วก็มีลักษณะเป็นเหมือนอานนะครับ ก็กระเป๋าข้างก็ตกแต่งนะครับ ให้มันดูย้อนยุควินเทจนะครับ ลายประมาณนี้นี่ผมเคยเห็นครั้งสุดท้ายเนี่ยน่าจะอยู่ใน Heritage Springer Softail นะครับ เปิดตัวเรียบร้อยนะครับสำหรับ Hydra Glide ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับก็ยิ่งใหญ่นะสมกับเป็นรถที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานนะครับ จริงๆแล้วผมก็มีความรู้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่รู้ไม่ค่อยลึกนะครับ ก็เล่าเฉพาะที่รู้นะครับ ก็ไว้เปิดมีรุ่นใหม่ๆเปิดตัวอะไรอีกแล้วเดี๋ยวผมจะพยายามหาข้อมูลมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ